ผลไม้ป่าหายากผลไม้ป่าตามฤดูกาล บักยางป่าลูกยางป่าหรือว่าลูกคุย หลายคนอาจสิบ่เคยกิน บางคนเคยกินอาจสิหลายปีมาแล้ว บ่าวกึ่มสิรำลึกความหลังให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ ลูกสุกง่อมเพิ่นครับผม เหลืองจัดแบบนี้ครับ มาแกะให้เบิ่ง เนื้อใน เหลืองๆฉ่ำๆครับผม นี่ เป็นตามมบ่ เบิ่งหน่วยใหม่ดู เบิ่งหน่วยที่บ่ค่อยง่อมปานใดครับ อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วเด้อครับเด้อ ข้างในเพิ่นก็สิเป็นสีเหลืองแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าก็สิ สมแห้งแน่เนาะ ยางยังหลายอยู่นะ มาบีเบิ่งดู เห็นบ่ครับ ถ้าหน่วยเขียวยางเพิ่นก็อยากสิหลายแน่ แต่ว่าเนื้อในก็ เหลืองคือกันล่ะครับ วางไว้อีก หน่วยได้อีกบัดนี้ จักหน่วยหนึ่ง หน่วยนี้ก็พอดีกินละ ให้เบิ่งอีก ยั่วๆ เอาโมม รสชาติ หวานหอมหวานอมเปรี้ยวเด้อครับเด้อ พากินแซ่บๆนี่ เยิ้มๆช้ำๆ โมมคำใหญ่ๆ อืม อื่นเลือดอื่นเลือด มามันงำๆกัน